สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบทที่29ข้อ7นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคนชอบธรรมและสิทธิของผู้ยากไร้นะครับพระคัมภีร์ได้อ่านจาก1940ว่าคนชอบธรรมย่อมพิจารณาดูสิทธิของคนยากจนแต่คนชั่วไม่สนใจเรื่องใดเลยฉบับ2011ได้กล่าวว่าคนชอบธรรมรู้จักสิทธิของคนยากจนคนอธรรมไม่เข้าใจความรู้อย่างนี้ ฉบับ TNCV บอกว่าคนชอบธรรมใส่ใจในความยุติธรรมเพื่อผู้ยากไร้แต่คนชั่วไม่แยแส ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับจากการแปลหลายๆฉบับมันทำให้เราเข้าใจคนชอบธรรมเนี่ยต่อคนยากไร้เนี่ยสองประการด้วยกันอันที่หนึ่งเขารู้จักและอันที่สองเขาใส่ใจ ฉบับ 2011 นะครับได้กล่าวไว้ว่าคนชอบธรรมรู้จักคำว่ารู้จักในที่นี้เนี่ยนะไม่ได้หมายถึงตามใจนะครับแต่หมายถึงว่ารู้ว่าเขาควรได้รับสิ่งใด ใน 1940 บอกว่าพิจารณาดูสิทธิของคนยากจนหมายความว่าเขาพยายามรู้ให้มากยิ่งขึ้นว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับควรจะได้รับอะไรบ้างเพราะคนที่เป็นคนลำบากเหล่านี้เขาไม่ค่อยรู้กฎหมายดังนั้นเองคนที่เป็นคนชอบธรรมก็จะใส่ใจถึงสิทธิของพวกเขา แต่ขณะเดียวกันพระคัมภีร์ในเลวีนิติบทที่19ข้อ15นะครับเลวีนิติบอกว่าอย่างนี้เจ้าอย่าพิพากษาด้วยความอยุติธรรมอย่าลำเอียงเข้าข้างคนจนหรือเห็นหน้าแก่ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แต่เจ้าจงพิพากษาเพื่อนบ้านด้วยความชอบธรรม บางคนเนี่ยนะครับพอ รู้จักมากขึ้นก็ ลำเอียงก็ไม่ได้นะครับคำว่ารู้จักในที่นี้ก็คือรู้จักสิทธิของเขาว่าเขาควรได้อะไรบ้าง คนอธรรมพระคัมภีร์ว่าไม่เข้าใจความรู้อย่างนั้นทำไมเขาไม่เข้าใจครับเพราะเขามัวแต่สนใจตัวเองนะครับเขามัวแต่สนใจตัวเองนะครับพระคัมภีร์ฉบับ1940บอกคนชั่วไม่สนใจเรื่องใดเลยนอกจากอะไรครับ นอกจากเรื่องของตัวเองในพระคัมภีร์มีผู้พิพากษาอธรรมคนหนึ่งในพระคัมภีร์ลูกาบท18เนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่เห็นแก่มนุษย์นะครับคือไม่ใส่ใจใครแต่ต้องยอมกับหญิงม่ายคนหนึ่งเพราะว่าหญิงม่ายคนนี้มากวนใจเขาบ่อยๆกำลังบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับไม่สนใจสิทธิของใครแต่ว่าที่ยอมทำให้เนี่ยนะครับก็เพราะรำคาญนะครับเราเจอคนแบบนี้มากมายในสังคมที่ทำไปตามหน้าที่มันเป็นแค่งานโดยที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับอันที่สองนะครับก็คือใส่ใจใส่ใจหมายถึงรู้จักนะฮะรู้จักสิทธิของเขาแล้วก็พยายามช่วยเหลือเขา มันไม่ใช่เป็นแค่ความรู้จักหรือพยายามเป็นความรู้นะครับแต่ในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึง ใน TNCV บอกว่าคนชอบธรรมใส่ใจคำว่าใส่ใจไม่ได้หมายถึงแค่รู้จักละ มีนักชิมบางคนนะครับทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็นชิมไปชมไปชิมไปตำหนิไปนะครับแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รู้จริงในบางครั้งนะครับแต่คนที่เป็นคนชอบธรรมเนี่ยนะครับเมื่อเราใส่ใจมันต้องลงมือทำครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าคนชั่วไม่แยแสไม่แยแสเพราะอะไรครับเพราะไม่ใช่เรื่องของเขานะฮะ ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่58ข้อ10นะครับซึ่งเป็นข้อที่จะสรุปในวันนี้บอกว่า ถ้าเราทุ่มเทชีวิตของเราแก่คนที่หิว ให้ผู้ที่ถูกข่มใจได้อิ่มใจแล้วสว่างจะโผล่ขึ้นแก่เจ้าในความมืดความมืดคลุ้มของเจ้าจะเป็นเหมือนเที่ยงวันและพระเจ้าจะนำเจ้าอยู่เป็นนิจเจ้าจะอิ่มด้วยของดีและกระทำให้กระดูกของเจ้าแข็งและเจ้าจะเป็นเหมือนสวนที่มีน้ำรดเหมือนน้ำพุที่น้ำของมันไม่เคยขาด จำไว้นะครับถ้าเรารู้จักใส่ใจคนที่ลำบากยากจนคนที่เป็นคนที่ด้อยโอกาสพระพรมากมายเกินความเข้าใจจะเกิดขึ้นกับเราและไม่มีเวลาเพียงพอจะพูดอิสยาห์58ข้อ10อย่างละเอียดนะครับนั่นต้องพูดอีกหลายครั้งทีเดียวขอพระเจ้าเมตตาครับ